หลายคนบอกว่าซุนหงอคง คือเทพเจ้าลิงที่เก่งที่สุดในโลก แต่เดี๋ยวก่อน ถ้ามาเจอกับหนุมานเวอร์ชั่นรามเกียรติ์ของไทย ที่อวยยศกันจนสุดเพดาน ผลลัพธ์อาจจะไม่ขาดลอยอย่างที่คิด ยกที่ หนึ่ง ความตายทำอะไรไม่ได้ ฝั่งหงอคงมีความเป็นอมตะซ้อนกันถึง ห้าหก ชั้น ทั้งกินท้อสวรรค์ ยาอายุวัฒนะ แถมลบชื่อจากบัญชีนรก เรียกว่าฆ่าให้ตายยากมาก แต่หนุมานมีสกิลโกงระดับ Bug ของเกม คือลมพัดต้องกายก็ฟื้นคืนชีพ ต่อให้โดนบดเป็นผุยผง แค่ลมพัดวูบเดียว เลือดเด้งกลับมาเต็มหลอดทันที ในระยะยาวถ้าสู้กันไม่จบไม่สิ้น หนุมานคือรถถังที่ไม่มีวันน้ำมันหมด ยกที่ สอง สกิลการรบ หงอคง มีกระบองสารพัดนึก แปลงร่างได้ เจ็ดสิบสอง แบบ และทีเด็ดคือร่างโคลน เสกขนตัวเองเป็นกองทัพลิงได้มหาศาล เอาปริมาณเข้าสู้ แต่หนุมานไม่ได้มีดีแค่ตรีเพชร เขาสามารถเนรมิตกายให้ใหญ่คับฟ้าได้ สี่หน้าแปดกร หาวเป็นดาวเป็นเดือนเพื่อระบุเวลา แถมยังหายตัวได้ ถ้าหงอคงเน้นความไวและร่างแยก หนุมานคือไคจูร่างยักษ์ที่มีพลังทำลายล้างวงกว้าง ยกที่ สาม วัดกันที่สมอง หงอคงคือ trickster หรือจอมปั่นป่วนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งมาก แต่หนุมานคือ master spy จารชนระดับโลก วีรกรรมกล่องดวงใจทศกัณฐ์พิสูจน์แล้วว่า เขาคือยอดนักแสดง ยอมเจ็บตัว ยอมโดนด่า เพื่อแทรกซึมไปล้วงความลับระดับ top secret แล้วตลบหลังศัตรูจนราบคาบ ความเลือดเย็นและการวางแผนซ้อนแผนของหนุมานไทย เหนือชั้นกว่าความมุทะลุของหงอคงแน่นอน สรุป ถ้าสู้ตัวต่อตัวในลานประลอง หงอคงอาจชนะด้วยร่างแยก แต่ถ้าเป็นการทำสงครามยาวนาน หรือต้องวางแผนฆ่าศัตรู หนุมานกินขาด แล้วคุณล่ะ อยู่ทีมไหน คอมเมนต์มา แต่เดี๋ยวก่อน จุดตัดสินที่ขาดลอยที่สุด คือเรื่องสาวๆ ซุนหงอคงเป็นลิงหิน ถือศีล เป็นศิษย์พระถังสำจั๋ง สถิติเมียคือศูนย์หัวใจว่างเปล่าดั่งหินผา ตัดภาพมาที่หนุมาน นี่คือคาสโนวาตัวพ่อ ไปรบที่ไหนได้เมียที่นั่น ทั้งในน้ำ บนบก บนสวรรค์ พี่แกจีบเรียบ แถมมีลูกหลานสืบสกุลเพียบ ใช้ความรักเป็นอาวุธ เปลี่ยนศัตรูสาวๆให้กลายเป็นมิตร เรื่องรบอาจจะสูสี แต่เรื่องรัก หงอคงแพ้ยับเยิน